สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ หนุ่มนอก คอกนานะครับ <laughs> จากที่ห่างหายไปนานนะครับ ภารกิจเยอะแยะครับ รัดตัวครับ ทั้งเลี้ยงวัวนะครับ ทั้งโรงสีข้าวครับ ตอนนี้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จับทางครับ ไม่ใช่จับทางครับ เริ่ม ต้องเท้าความก่อนว่าฤดูกาลปีที่แล้วครับ เลี้ยงวัวครับ ซื้อวัวมาเลี้ยง ไม่มีหญ้าให้วัวครับ ฟางก็ไม่พอครับ ปีนี้ครับ นี่ครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับ เป็นผืนนาครับ พื้นที่ประมาณ ห้าไร่ครับ ไม่ใช่ของที่บ้านนะครับ เช่าครับ ของชาวต่างชาติครับ หรือว่าฝรั่งครับ มาได้ภรรยาที่ที่นี่ครับ ก็ติดต่อขอเช่าเขาครับ อ่า ก็เลย ขอปลูกหญ้าครับ แพงโกล่าครับ จะลงหญ้าแพงโกล่า มาให้วัวกินครับ ปีนี้ครับ ถ้าหน้าฝนปีนี้หน้าทำนาปีนี้ครับ ก็นี่ครับ จากที่แนวกั้นคูด้านหน้าเนี่ยครับ ถึงหลัก ตรงไปด้านหน้านี้ก็เนื้อที่ประมาณคร่าวๆประมาณ ตีเป็นหนึ่งไร่ครับ จะลองทำแบบตมก่อนนะครับ ปลูกแบบตมก่อนครับ นี่ก็ปล่อยน้ำ ลงทุนซื้อแผงโซลาร์เซลล์ครับ สามแผงครับ เป็นสเปคขนาด submerse ก็เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งแรงครับ น้ำออกสองนิ้ว แผงโพลีครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์สามแผง ก็ให้น้ำประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะพอครับ เติมไปเรื่อยๆครับ ให้เขาดินชุ่มแล้วก็เดี๋ยวปั่น ตอนนี้ดินฝั่งนู้นก็ชุ่ม พอสมควรแล้วครับ เดี๋ยว ลงหญ้าครับ โทรไปสอบถามท่อนพันหญ้าอยู่ครับว่า เนื้อที่ประมาณนี้ผมว่าน่าจะใช้ประมาณ สี่ถึงห้าร้อยกิโลครับ แปลงนี้ครับ เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ ส่วนที่รอยปั่นไว้นี่ครับ ประมาณสองงานนี้ผมว่าจะลอง ลองทดลองปลูกแบบ แบบแห้งครับ เดี๋ยวทำแปลงนี้เสร็จก่อนครับ แปลงด้านหน้าเนี่ยครับ แบบตมนี่ครับ ให้เสร็จก่อน แล้วต่อจากนั้นจะวางท่อครับ แนวคูครับ แนวคูคันนาครับ ต่อท่อมาเรื่อยๆครับ แล้วให้มาต่อท่อมาสุดที่รอยปั่นดินไว้ครับ แล้วก็จะต่อเป็นเทปสายน้ำพุ่งครับ รดดินให้ชุ่มสักหน่อย แล้วก็เอาท่อนพันธุ์มาลงครับ ท่อนพันธุ์มาลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ปั่นครับ ปั่นแล้วก็เดี๋ยวเอาเทปสายน้ำพุ่ง ลดลดเลยครับ แต่เราก็จะได้เปรียบเทียบระหว่าง ปลูกแบบแห้งกับแบบตมครับว่า อัตราการเกิดแบบไหนจะดีกว่ากันนะครับ แต่ก็คิดถึงระบบข้างหน้าครับว่าระบบน้ำจะพอหรือไม่นะครับ แต่ก็มีสำรองไว้แล้วครับนี่ครับ แดนนาข้างเคียงครับ ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้น้ำ แล้วติดต่อสอบถามว่าถ้าเอา submerse มาลงจะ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 ให้ใช้น้ำได้หรือไม่หรือว่าคิดค่าบริการอะไรยังไง เอาครับคลิปนี้เดี๋ยวจบให้ได้ครับ เดี๋ยวผมไปขุดร่องน้ำครับ ให้น้ำกระจายทั่วแปลงก่อนครับ เดี๋ยวก่อนปลูกหรือว่ายังไง เดี๋ยวมาติดต่อตามชมกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ